หลังนี่ดึงอู้เรียบร้อยครับพี่น้อง หลังนี่ปลาคอตัวงามนะครับ ก็บ่แน่คือกันนะครับ อู้หลังนี่มีอาการครับพี่น้อง ครับพี่น้อง อู้เบ็ดหลังนี่หักเลยครับ รุ่นกันที่อยู่บ่อยู่ครับ ครับหลังนี่ <laughs> ครับพี่น้อง แต้มแรกของเสานี่ครับ หลังนี้อีหยังครับ ครับเดี๋ยวเบิ่งก็ได้ครับอีหยังดึงยึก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 อยู่ครับ สวัสดีครับ หาอยู่หากินถิ่นราษีครับ วันนี้ก็พามาปักเบ็ดนะครับ เจ็ดสิบหลังนะครับ เหยื่อใส่เดือนหน่อยนะครับ พอดีใส่ใส่เดือนไงเบ็ดกบนะครับก็พอดีอยู่ได้กินนะครับ อู้ผัดเอ่อพริกแกงกบนะครับซับมุนมุนกบกระดูกกำลังพลอยๆนะครับ ลาดเขาห่อนๆเขาเจ้าห่อนๆโอ้พี่น้องเอ้ยแซ่บอีหลีครับ แซ่บแห้งครับ กินข้าวเศร้าหมดสามจานเลยครับ พอเรากินน้ำบ่ได้นะครับ นี่ครับตอนนี้ก็เป็นเวลา ห้าโมงครึ่งนะครับแดดยังแห้งนะครับ เดี๋ยวถ่ายห่มๆจักหน่อยนะครับ จังสิลงเสียบเบ็ดปักเบ็ดนะครับ ช่วงนี้ฝนก็บ่ค่อยตกนะครับอากาศร้อนเอา อยู่เถียงพอสมครับ เพิ่นก็ปลูกหญ้าปลูกมันนะครับ ต้นกระพงกระเพราเพิ่นก็ปลูกหลายอย่างนะครับ ถือว่า พอได้อยู่ได้กินนะครับใส่เบ็ดกบ ตอนนี้ผมก็ สั่งแงบมาเรียบร้อยนะครับรอบสิ่งเอาไว้ใส่กบนะครับ ครับ เดี๋ยวจังใส่เบ็ดน้ำกันนะครับเดี๋ยวให้ แดดลมร่มตกก่อนนะครับ ครับผม ครับบรรยากาศยามแรกหน้าบ้านนะครับ ผมมาใส่เตเหยื่อจิ้งหรีดนะครับหน้าบ้านมื้อนี้ก็เลยได้มาใส่เหยื่อใส่เดือนนะครับเป็นใส่เดือนน้อยนะครับ เสียงปลาก็บ่อนดีนะครับ ครับเดี๋ยวเสียบเบ็ดกันนะครับจังมาลุ้นน้ำกันครับ ครับผม ใส่เสื้อแขนสั้นเพราะอากาศร้อนแห้งนะครับ ครับตอนนี้ก็ได้เวลายามเบ็ดแล้วนะครับตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มครับ อุ้ยสุดยอดเลยพี่น้องให้ยุ่ง หลายคักนะครับ ครับลุ้นกันนะครับว่าสิมีแต้มมานะครับ หลังนี่ดึงอู้เรียบร้อยครับพี่น้อง หลังนี่ปลาคอตัวงามนะครับ โอ้แต้มแรกครับ ครับแต้มแรกนะครับ ตัวงามเลยครับ หลังแรกเลยนะครับ ครับเดี๋ยวเสียบเหยื่อรุ่นกันต่อนะครับ ครับเดี๋ยวมาหนึ่งแต้มนะครับ ครับหลังนี้เงียยังคือเก่านะครับ หลังนี้หล่อนครับเดี๋ยวเสียบเงียใหม่ครับ ครับยามไม่ได้หลายหลังครับเงียหล่อนหมดนะครับ เป็นเงียใส่เดือนหน่อยกับขี่ทักแทนะครับ ผสมกันไปนะครับ อุ้ยหล่อนดีปันยังครับ ครับหลังนี้เนี่ยยังคือเก่านะครับ ครับลุ้นกันต่อครับ หัวหน้าบ้านสิมีปลาดุกบ่นะครับ สิมีหน่อยมีหลายนะครับ หลังนี้เหยื่อหล่อนนะครับปลาสลิด ครับพี่น้องหลังข้างหน้ามีอาการนะครับ ปลายังครับ ใช่ละอู้กำลังกินเบ็ดครับ กำลังดึงเบ็ดนะครับ ปลาคอครับผุดไงง่องไปแล้วครับ ฟ้าก็เหลื่อมแต่ฝนก็บ่ตกนะครับช่วงนี้ หลังนี่เหยื่อหล่อนนะครับ ครับโซนนี้เหยื่อบ่หล่อนเลยครับ ปลาขึ้นเทิงหมดบ่ครับ หรือว่าปลาท่านมาเล่นฟังนะครับ เหยื่อยังคือเก่านะครับ ครับเหยื่อยังคือเก่าครับ นึกว่าแต่เบ็ดเสียครับ แนมยากครับมันหกนะครับ เหยื่อยังคือเก่าเลยครับ ครับเหยื่อบ่หล่อนจักหลังเลยครับ หลังนี้เหยื่อคือเก่านะครับ ปลาน่าจะอยู่โซนที่ว่า ผมได้ตัวแรกครับขึ้นไปเทิงนะครับ ก็บ่แน่คือกันนะครับ อู้หลังนี้มีอาการครับพี่น้อง อู้ผมว่าเอียนเด้อครับดึงจังซี่ รุ่นกันที่อยู่บ่อยู่นะครับ ดึงแห้งปานนี้จังไดก็เอียนครับ ถ้าตะขอบ่หักก่อนเนาะครับเพราะว่าเป็นลีด อู้บ่อยู่แท้ บ่อยู่อีหลีครับ บ่อยู่ครับ เป็นเอียนนะครับดึงแห้งปานนี้ เดี๋ยวมากินอีกครับ หลังนี้เนี่ยคือเก่านะครับ ครับยามมาได้หลายหลังครับ เอียนดึงหลังหนึ่งครับ บ่มีป่ายังเฮ็ดให้ชื่นใจแล้วบ่ดินบุมบั่มบุมบั่ม เนี่ยยังคือเก่าลงสองหลังเลยครับ มีสิทธิ์หลุดมืออื่นเสาอยู่นะครับ บ่ถือผมก็สิยามรอบเดียวเนี่ยครับ เหยื่อยังเหมือนเดิม ครับเหยื่อยังคือเก่านะครับ ครับพี่น้อง โอ้เบ็ดหลังนี่หักเลยครับ รุ่นกันที่ยูบูยูครับน่าสิเป็นเอียนครับดึงจนหักเลย อู้ดึงจนขั้นหักครับ อยู่บนนอกพี่น้องเลย โอ้หัก ฉีกไปเลยนะครับขั้น ดึงเขาหู้ว่าครับ โอ้บ่อยู่แท้อยู่บ่ ใช่ล่ะ ใช่ล่ะอู้อยู่ครับ โอ้ กำลังถือไปใหม่โอ้นึกว่าจะเอียนใหญ่บัดใดครับ บ่ใหญ่นะครับแต่ว่า แห้งหลายครับ ครับ นี่ครับปลายเบ็ดฉีกเลยนะครับ ตัวพ่อได้ออมครับ ครับน่าจะดึงเข้าหู้ครับ ก็เลยเฮ็ดให้เบ็ด ไอ้ เกือบหักนะครับ ครับหลังเหงื่อคือเก่านะครับ ว่าเป็นหญ้าหกนะครับเอียนกับเฮ็ดหูน้ำอยู่น้ำหยางสินะครับ ปลาดุกคือบ่มีเนาะครับแถวนี้ ว่าเป็นแต่ปลาดุกหลายจนว่าครับ เหยื่อก็ยังดินดีคือเก่านะครับ ฝนสิตกบ่ครับส่งนี่ นั่นเหยื่อยังคือเก่า ครับหลังนี้มีอาการครับ รุ่นกันปลายังครับ ปลาคอตัวงามเลยครับ ครับมาอีกแต้มแล้วครับรุ่นเดียวกันเลยครับ แต้มที่สามครับ ครับเหยื่อบอหล่อนเลยครับ ครับเนี่ยหลังนี้คือเก่านะครับ หลังนี้ก็คือเก่าครับ ครับหลังสุดท้ายแหละครับ โซนนี้เหงื่อบอหล่อนเลยครับ หลังสุดท้ายเหงื่อคือเก่านะครับ ครับเดี๋ยวยางลบเพื่อถือนะครับ ครับได้มาสามแต้มนะครับปลาคอสองเอียนหนึ่ง ก็สำหรับคำขึ้นนี้ก็กล่าวคำว่าฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับทารุ่นกันมื้ออื่นเศร้านะครับ ครับผมถือว่าพ่อได้ปนครับ ย่ำคำนะครับ สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าๆนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาเก็บกู้เบ็ดแล้วครับ บรรยากาศตอนเช้านะครับ หมอกหนาเลยครับเช้านี้ ครับผมยางลุ่นน้ำกันเลยครับ ว่าสิมีแต้มเพิ่มมาครับเมื่อคืนก็ได้มา สามแต้มนะครับ ปลาคอสอง เอียนตัวหนึ่งนะครับ เหยื่อหล่อนเมดเลยครับ ครับหลังนี่ <laughs> ครับพี่น้อง แต้มแรกของเสานี่ครับ หลังนี่คือสีดึงๆครับ ครับอิหยังตอดอิหยังกัดกับหูนะครับ ครับแต้มแรกของเสานี่ครับ ลุ้นกันต่อนะครับบรรยากาศ สุดยอดอีหลีครับ เนี่ยมันจะเข้าหนาหนาวหรอครับ หมอกคือลงคักลงแหน่ครับ หลังนี่กินสะบัดนะครับ เป็นไดเนาะพี่น้องเอ้ย หล่อนเมดครับ เป็นเหยื่อใส่เดือนหน่อยกับเหยื่อทักแท้นะครับ สิหล่อนไว้แน่นะครับ ลุ้นกันต่อครับ ยังบ่มีอากาศนะครับ มีห้อยดึงอยู่ครับ ป่าลงลุมหมดบ่ครับลง คุณครับ ความเหมืองทางใต้เนาะครับ เงียบคักเงียบแน่เลยพี่น้องเอ้ย นี่แต่เหงื่อหล่อนนะครับ หมอกหลายครับ ครับ หมอกโลกหนาแห้งนะครับ หลังนี้อีหยังครับ ครับเดี๋ยวเบิ่งก็ได้ครับอีหยังดึงยึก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 อยู่ครับ ผมย่านจะเป็นงูที่ครับดึงยึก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 จังซี่ งูกินปลานะครับ โอ้ยปลาครับ โอ้ยหลุดไปแล้ว ย่านเป็นงูนะครับ เพราะอยู่นี่งู เหลือมอ่องงูหัวกะโหลกหลายนะครับ ครับหลุดไปแล้วครับปลาคอตัวงาม ครับขางกระแท่หกแห้งนะครับ นี่ครับหลังนี่ก็มีอาการนะครับ รุ่นกันสิอยู่บ่อยู่นะครับ บ่อยู่ครับ รุ่นกันต่อนะครับ เอ้ย โอ้ หลังนี่โอ้ย พี่น้องเอ้ย เรียบร้อยครับ เดี๋ยวปนตืมกันนะครับ ครับเดี๋ยวเก็บก่อนนะครับ ครับเดี๋ยวมาอีกแต้มนะครับ แปลกบ่เห็นปลาดุกเลยครับ อู้ยเบิ่งขับหลังนี่ อู้ดึงยางคักเลยพี่น้องเอ้ยเอียนแท้ครับ รุ่นกันซียูบยูนะครับ ดึงคักดึงแน่พี่น้องเอ้ย อู้บยูครับ บยูนะครับ ลุ้นกันต่อครับ ป่าขึ้นเทิงมัดอีนี้ตัวนี้ครับ สะอาดดีปันยังครับ ลุ้นกันต่อนะครับ อย่างนี้แหละครับหาอยู่หากิน มือหมานมือบ่หมานนะครับ หลังนี้ก็สีดึงๆกินบ่อยู่ครับ หลังนี้คือดึงแปลกๆครับ อู้เรียบร้อยอู้ปลาดุกครับ โอ้ยผึ่งพ่อครับนั่นถืองูคาบพร้อมพี่น้องเอ้ย งานี่ก็ เหนียวแน่นครับ โอ้ ครับปลาดุกแต้มแรกนะครับของเสานี่โตงามเลยครับ นี่ครับถืองูหัวกะโหลกขาบนะครับ ครับมาอีกแต้มนะครับเดี๋ยวเก็บกันนะครับ ครับเบ็ดย่างบ่หลายแล้วเนาะครับลุ้นกันต่อครับ เงียบคักเงียบแน่พี่น้องเลย สู่หน้าธงบ่ได้นะครับหน้าบาท เดี๋ยวจึงลงหน้าธงครับ เนี่ยครับหาอยู่หากินนะครับ หาหมายล่องเบิงเรื่อยๆนะครับ มือใดมือบ่ใดก็ป้าปนกันไปนะครับ โอ้ยหล่อนดีปันยังครับ ครับ <coughs> กู้เบ็ดเรียบร้อยนะครับ เศร้านี้ได้มาสามแต้มนะครับลุดไปตัวหนึ่ง ก็ถือว่า <laughs> พอได้อยู่พอได้กินนะครับเมื่อคืนก็ได้มาสาบครับเดี๋ยวปลาคอรุ่นไข่ไก่สองนะครับแล้วก็ เอียนตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ก็สิไป แพนะครับแล้วก็เอือบแล้วก็ทอดนะครับ
ใช่
แล้วก็ตำ
แล้วก็ติดตามสถานการณ์
ป่นกบนะครับใส่พริกดิบนะครับ
ด้วยนะคะถ้าระดับน้ำทางตอนบนเพิ่มสูงขึ้นแล้วก็ส่งผล
นี่ครับมือหมานมือบ่หมานนะครับ
เขื่อนเจ้าพระยา
คนหากินคนที่หูนะครับ
ตาม
มือใดเดี๋ยวโอ้ยใส่เบ็ดมวนคักนะครับมือบ่ใดก็ย่างจนขาลอยนะครับย่างจน จนท่อนะครับ
วันชอบชอบชอบค่ะยังจ้าจากหนองยาไซ
ครับผม
พี่พิสารคุณบอกว่าท่านปลอดภัยนะครับส่งกำลังใจผ่านหน้า
เอาถือว่าได้กับเขานะครับ แต่ว่าเบ็ดนี่ก็
กระจายเสียง
ใส่สองเถื่อนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจ
ปลายเป็นสนิมแล้วนะครับ
น้องที่ประสบภัย
เบ็ดดำเนี่ยครับ
พี่ปีชาบอกว่า จากอำเภอโคกสำโรงค่ะ
ครับผมถ้าเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์นะครับไทยดีก็ฝากกดติดตามหรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนสิบ่ได้พลาดคลิปของผมนะครับ
ขอกำลังใจน้องๆที่ประสบภัย ทุกครอบครัวเลยนะคะ คุณไก่
ฝากน้ำแม่ด้วยครับหาอยู่หากินทิศล่าสี
อยุธยาเมื่อคืนฝนตกเปียกทั้ง
สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า
เลย นะคะ
สวัสดีครับพ่อได้อยู่พ่อได้กินนะครับ
โตตก นะ